เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 4 กันแล้ว หนทางในการเดินทางมันยังอีกยาวไกล แต่ EP นี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มมาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ทำการสร้างแคลนเป็นของตัวเอง จากนั้นผมก็ได้ไปเปลี่ยนหมัดเป็นหมัดมนุษย์เงือก เพราะว่าผมนั้นจะเอามาฟาร์ม จากนั้นผมแค่เดินทางเล่นๆ แต่มีคนเสกหนวดดำเฉยเลย ก็แวะเข้าไปตี แต่ว่าโดนตีตาย ผมก็ถอดใจแล้วก็มาสุ่มผลกันดีกว่า ซึ่งผลที่ผมได้นั่นคือผลขวัญนั่นเอง อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ จากนั้นผมเดินทางไปที่เกาะปราสาทน้ำแข็ง เพื่อที่จะไปตีบอส แต่มันก็ไม่ drop กุญแจมา ผมนั้นได้ทำการรับ quest ที่จุดแรกเพื่อที่จะฟาร์ม แต่ว่าฝันร้ายของผมมันก็เกิดขึ้น EXP คูณ2ของผมมันหมดแล้วครับทุกคน ซึ่งมันทำให้ผมนั้นฟาร์มลำบากมากๆ แต่ผมนั้นก็ไม่ย่อท้อแล้วก็ฟาร์มมาไปเรื่อยๆเลย ผมนั้นได้ทำการมาแวะตีบอสเจเรมี่นิดหน่อย พอผมตีมาเสร็จมันก็ไม่ drop ให้ผมอีกแล้ว เดินไปเดินมาโรงงานมันก็เกิดซะงั้น ซึ่งผมจะเลเวลต่ำอยู่ damage น่าจะน้อย แต่ว่าผมนั้นได้ผลเฉยเลย แล้วก็ปืนพิษด้วย ซึ่งผลที่ผมได้นั้นมันก็คือผลสปินนั่นเอง หลังจากนั้นผมให้คนในเซิร์ฟแบกดันพระผม ซึ่งผมตายนะครับ ผมก็เลยมาฟาร์มเรื่อยๆ เพื่อให้เลเวลของผมนั้น รับ quest ใหม่ได้นะครับ พอรับ quest แล้วผมก็ได้ทำการฟาร์มเรื่อยๆ ผมนั้นเลเวล 775 ซึ่งมันทำให้ผมนั้นรับ quest ใหม่ได้ จากนั้นผมก็ได้ทำการมาฟาร์มตรงนี้สักพักหนึ่ง แวะมาตีบอสเจเรมี่นิดหน่อย โรงงานเนี่ยมันก็เกิดอีกแล้ว แต่ผมนั้นยังไม่ทันได้ตีเลย โรงงานเนี่ยมันก็แตกซะแล้ว ผมนั้นจะทำการมารับ quest แล้วผมก็ไปตีบอสทานตะวันต่อ ผมนั้นเดินทางมาที่เกาะร้อนแล้วก็เกาะเย็น ถามว่ามาทำไมงั้นหรือ ผมมาเปลี่ยนหมัดเป็นหมัดสายฟ้าเพราะว่า หมัดมนุษย์เงือกเนี่ยหมัดมัน300แล้วนะครับ ผมได้ทำการฟาร์มหมัดสายฟ้าไปเรื่อยๆ แล้วผมนั้นก็มาสุ่มผลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผลที่ผมได้เนี่ยมันก็คือผลแสง ซึ่งมันดีมากๆ ผมนั้นได้ทำการให้คนในเซิร์ฟแบกดันพระผมอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยแบกผ่านด้วย แปลงร่างโชว์ไปหนึ่งที ผมได้ทำการ re stat เพื่อที่จะอัพเลือดให้ 1,000 เพราะว่าผมนั้นเลือดน้อยมากๆ โรงงานเนี่ยมันก็เกิดอีกแล้ว แต่ว่าไม่ได้ผลนะครับ ผมนั้นก็เดินทางมาสุ่มผลอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผลที่ผมได้นั้นก็คือผลเพชร เอาเถอะ อย่างน้อยก็ถือว่าเรายังไม่มีแล้วกัน จากนั้นค่าหัวของผมนั้นก็ถึง1 ล้าน ผมเลยขอคนในเซิร์ฟช่วยทำดาบเซเบอร์หน่อย มันก็ไม่มีใครช่วย จนผมได้ใช้คนนี้ ซึ่งผมนั้นก็ได้ดาบเซเบอร์ V2 แล้ว อวด skill ไปหนึ่งที นี่ แล้วครับทุกคนเป็นยังไงบ้าง EP นี้คลิปมันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ เพราะว่าผมนั้นเอาแต่ฟาร์ม ส่วนคลองนั้นค่อยเอาไว้หา part หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้มี part หน้าอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมขอตัวละ บ๊ายบาย